สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ทิพย์ไม่มีคลิปลงนะคะ วันนี้ก็จะมา ชวนเพื่อนๆ ทาน ขนมนะคะ ก็ สวัสดีนะคะ ก็ขนมบัวลอยค่ะเพื่อนๆบัวลอยไข่หวาน ก็อันนี้พี่ทิพย์ไม่ได้ทำเองนะคะบัวลอย มะพร้าวน้ำหอมนะคะก็ไปซื้อมานะคะ ซื้อมาจากร้านพอดีป้าแกทำเสร็จก่อนแล้วที่ไปนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวกะทินะคะตัวนี้นะคะไข่นะคะ ก็ ส่วน สูตรและส่วนผสมเพื่อนๆอยากได้เดี๋ยวพี่ทิพย์จะใส่ไว้ใต้คลิปให้นะคะเพราะว่า พี่ทิพย์ยังไม่มีครัวนะคะก็ยังทำ ทุกอย่างพวกนี้ ลงให้เพื่อนๆดูไม่ได้นะคะนอกจากกินให้ดู <laughs> ก็ อร่อยค่ะ มา แป้งนี่ก็จะเหนียวหนึบนี่นะคะ อ๋อมีเสียงแปลกๆเข้ามาด้วยนะ พี่ทิพย์ไม่รู้จะเห็นหน้าพี่ทิพย์เปล่าเพราะว่า หนึ่ง คือ ไม่เห็นกล้อง ตั้งกล้อง ใช้กล้องข้างหลังใช้ กล้องหน้า เดี๋ยวพี่ทิพย์ดูแป๊บหนึ่งนะคะ ยังไงก็จะตัดเอา สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็มาพบกับพี่ทิพย์อีกเช่นเคยนะคะก็ พามากินขนมกันนะคะ ไม่ได้เดิน สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะก็นี่อันนี้นะคะพี่ทิพย์ซื้อมาขนมบัวลอยนะคะบัวลอยไข่หวาน บัวลอยไข่นะคะ ก็มะพร้าวอ่อนนะคะมะพร้าวน้ำหอมนะคะ เมื่อกี้ถ่ายไปหน่อยหนึ่งแล้ว มันถ่ายยังไงก็คือไม่อยู่ในตัวกล้องนะก็เลย ให้เพื่อนๆดูแค่ขนมเลยนะ อันนี้ไข่ คนถ้าเป็น ขนมไทยคนไทยทำจริงๆนะคะแบบภาคกลางอ่ะ เพื่อนๆมันก็จะเป็นอะไรนะไข่เป็ดนะคะเนี่ยเขาใช้ไข่เป็ด เขาจะไม่ใช้ไข่ไก่นะคะ ถ้าเป็นคนภาคกลางจริงๆที่ทำขนมชนิดนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นที่เขาทำขายจริงๆขายทั่วไปเนี่ยจะเป็นไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่หรือไข่นกกระทา ตัวนี้จะเป็นไข่เป็ด ทำไมถึงรู้ว่าเป็นไข่เป็ดเนาะก็เนี่ยค่ะ ถ้าไข่เป็ดมันจะออกมาลักษณะนี้ ลักษณะนี้อันนี้ พี่ทิพย์เทแรงมันแตกออกจากกันนะคะ ก็เนื้อไข่เป็ดเนี่ยเวลาเอาไปลงกับกะทิกับ ขนมหวานเนี่ย มันจะให้ เนื้อไข่อะเนื้อไข่ขาวนะคะจะไม่แข็งนะคะ ผิดกับ ไข่ไก่นะคะไข่ไก่นี้ถ้ามาเจอกับกะทิหรือของหวานหวานเนี่ย ในลักษณะที่ทำตัวนี้นะคะบัวลอยนะคะมันจะออกแข็งนิดๆนะคะ ส่วน ไข่เป็ดเนี่ย มันจะนุ่ม เนื้อไข่ขาวมันจะนุ่มนะคะ บางคนไม่ชอบก็บอก มันคาวแต่มันไม่คาวถ้าคนที่ทำเป็นเฉพาะคนที่เขา ทำมานานนะคะดั้งเดิมนะ บัวลอยนี่น่าจะ3สีนะคะอันนี้ก็ใบเตยเนาะ เราสามารถทำได้ถึง7สีนะคะบัวลอยนะคะ ทำได้ถึง7สี อันนี้ก็เป็นฟักทองแล้วก็เป็นสีขาวธรรมดา สีขาวนี่ ถ้าเป็น คนจังหวัดนนทบุรีนี่เขาจะ แป้งสีขาวนี่เขาจะใส่กะทิ ตอนนวดแป้งนะคะมันจะใส่กะทิ แต่ถ้า แบบฉบับของ ทั่วไปก็ไม่ใส่นะคะก็ใช้แป้งสีขาวธรรมดา นวดกัน แล้วก็ส่วนสีเหลืองนี้สมัยก่อนใช้ขมิ้นนะคะทำสี หรือไม่ก็ฟักทอง หรือไม่ก็ดอกอะไรนะดอกไม้ชนิดหนึ่งอะ ที่มีกลิ่นหอมอะสีเหลืองๆนะ ดอกกระดังงาหรืออะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ อร่อยค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆพี่ทิพย์ก็ เดี๋ยวพี่ทิพย์จะใส่สูตรของบัวลอยไว้ให้นะคะพี่ทิพย์ก็มีสูตรอยู่นะคะ ก็ใส่ไว้ให้เพื่อนๆเนาะ ขอบคุณนะคะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะช่วงนี้ยังไม่เข้าครัว <laughs> ไม่มีครัวแล้วค่ะอยู่บ้านเพื่อนอยู่ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ